สี่โรควิตกกังวลที่พบมากในไทยนะครับ โรคแรกก็คือโรคแพนิคนะครับ โรคที่สอง โรควิตกกังวลไปทั่ว โรคที่สาม โรคกลัวสังคม โรคที่สี่ โรคกลัวแบบจำเพาะหรือ specific phobia นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแต่ละโรคกันว่าเป็นยังไงนะครับ โรคแพนิคนะครับ มันคือมีอาการแพนิคนะครับ อาการแพนิคคืออาการทางกาย ที่เด่นมีอาการ สิบสาม ข้อนะครับ เช่นใจสั่นใจเต้นเร็วหายใจเร็วหายใจไม่อิ่มมือชาตัวชา มือสั่นตัวสั่นรู้สึกจุกๆในคอนะครับ มีแน่นหน้าอก มีคลื่นไส้เวียนหัว มีปวดท้องนะครับ มีรู้สึกว่าจะควบคุมอาการที่เป็นอยู่ไม่ได้ รู้สึกว่าจะเสียชีวิตหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าจะเป็นบ้านะครับ แล้วก็มีอาการคล้ายๆบุคลิกวิปลาสนะครับ ขาดอีกข้อหนึ่งนะครับ นึกไม่ออก ก็เอาการอาการสี่ในสิบสามข้อนะครับ ของอาการทางกายที่เป็นขึ้นมาเอง เราจะเรียกว่าเป็นอาการแพนิคนะครับ ถ้าอาการแพนิคเนี่ย ถ้าเป็นต่อเป็นแล้วคุณรู้สึกว่ากลัวว่าจะมีอาการซ้ำอีก นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นโดยไม่มีอะไรกระตุ้น นะครับ เราก็จะสงสัยว่าเป็นโรคแพนิคนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งเดือนขึ้นไป นะครับ อันนี้คือโรคแรกโรคแพนิคเนาะ โรคที่สอง โรควิตกกังวลไปทั่วนะครับ มันคืออะไร มันคือการที่เรากังวลในทุกๆเรื่องในชีวิต เรื่องหนึ่งเข้ามาก็คิดวนๆ เรื่องลูกเข้ามาคิด เรื่องงานเข้ามาคิดอีกแล้ว เรื่องสามีคิดอีกแล้ว คิดวนๆ อยากหยุดคิดแต่หยุดไม่ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากังวลมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็มีอาการอีกสามในหกข้อนะครับ เช่น มีหงุดหงิดง่าย สมาธิความจำแย่ลงนะครับ ปวดต้นคอนะครับ รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียกระวนกระวายง่ายกว่าปกตินะครับ แล้วก็สมาธิความจำแย่ลง นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เกินหกเดือนขึ้นไปนะครับ ก็สงสัยว่าเป็นโรควิตกกังวลไปทั่วหรือว่า จี เอ ดี นะครับ โรคที่สามนะครับ ก็คือโรคกลัวสังคมเนาะ โรคกลัวสังคมเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเรามีความกลัวนั่นแหละ แต่จะเป็นเฉพาะกับสถานการณ์ทางสังคม ที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเราจะถูก judge หรือถูกตัดสิน ถูกมอง ถูกมองว่าไม่ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบการสถานการณ์พวกการพรีเซนต์หน้าชั้น หรือว่าการพูดในที่สาธารณะ ที่เราจะโดนตัดสินได้ แล้วก็จะเชื่อว่าคนอื่นจะตัดสินเรานะครับ แล้วก็จะมีอาการของความกังวล พูดพูดติดติดขัดขัด พูดแล้วแบบ เออ คิดไม่ออก เตรียมบทพูดไปตั้งเยอะแต่ว่าพูดไม่ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นได้ถ้าเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เกินหกเดือนนะครับ ก็สงสัยว่าเป็นโรควิ กลัวสังคมหรือว่า social anxiety disorder นะครับ โรคที่สี่นะครับที่เป็นพบบ่อยในไทยก็คือ specific phobia คือโรคกลัวแบบจำเพาะนะครับ เช่น บางคนกลัวเข็มเนาะ บางคนกลัวแมงสาบเนี่ยนะครับ บางคนกลัวงูนะครับ บางคนกลัวสุนัข บางคนกลัวแมวก็มีนะครับ โดยอาการของความกลัวหรือคือ specific phobia เนี่ย มันจะมีอาการคล้ายๆ panic ได้เลยนะครับ เวลาไปเจอปั๊บ เจอปั้ง panic เหมือน panic กำเริบได้เลย นะครับ หรือว่าเจอแล้วอาจจะกลัวแล้วพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่เจอสิ่งนั้นนะ พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่เจอเลย นะครับ ก็จะส่ง แล้วก็เกินหกเดือนขึ้นไปมั้ง แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันกระทบการใช้ชีวิต ก็จะสงสัยว่า เอ้ย เป็นโรคกลัวแบบจำเพาะหรือ specific phobia หรือเปล่านะครับ ก็แต่โรคมันมีวิธีการรักษาอยู่นะครับ ถ้าใครเป็นก็ลองพบแพทย์เพื่อประเมินและวินิจฉัย แล้วก็ แนะนำการรักษาได้ มีทั้งการกินยา หรือบางคนไม่อยากกินยาก็มีการบำบัดได้นะครับ